องค์นี้นะครับหลายคนชอบพระทรงนี้นะครับก็คือเป็นพิมพ์ใหญ่สุโขทัยใบหน้านะครับ เป็นลักษณะผลมะตูมด้วยนะครับเกศทะลุซุ้มเลย ซุ้มไม่สมมาตรแต่ว่าซุ้มเนี่ยจะค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็คุณสมบัติที่เหมือนกันคือฐานเขียงนะครับมีร่องรางน้ำตื้นๆบริเวณนี้สอบตรงนะครับตรงนี้เฉียงขึ้นนะครับ พระลักษณะพิมพ์เนี่ยจะเห็นแข้งสันเนี่ยชัดเจน เป็นคุณสมบัติการแกะแม่พิมพ์นะครับข้อเท้าซ้ายเนี่ยอยู่เหนือเข่าขวานะครับกรอบกระจกก็จะลงมาอยู่ในตำแหน่งสัดส่วน golden ratio นะครับ หมายความว่าที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับถ้าตัดจากตรงนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยพิมพ์เนี้ย ตอบข้อสงสัยได้นะครับของคนที่มองว่าเอ๊ะทำไมกรอบกระจกถึงตัดลงมาไม่เท่ากันนะครับ อันนี้นะครับเราก็นำองค์พระมาดูใกล้ๆบ้างนะครับ องค์พระเนี่ยเป็นลักษณะขาว หนึกแกร่งเช่นเดียวกันนะครับขาว แกร่งเลยนะครับด้านหลังค่อนข้างเรียบนะครับแล้วก็จะมีรอยเนี้ยนะครับเหมือนรอยหนอนด้นเนี่ยครับ